สวัสดีครับ วันนี้เป็นตัว DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งมาใหม่ ตัวนี้จะเป็น บี แอล Motor นะครับ ให้แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับ จะมีโหมดให้ปรับหลายระบบนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์แบบปรับเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง จะเป็นแบบคู่ครับผม สามารถปรับตรงนี้ได้เลยครับ เกจไฟตรงนี้นะครับ แต่ผมเพิ่งได้มาครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเล่นดู ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ DTD หนึ่งห้าหก ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านครับ ใช้แบต แปด โวลต์นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มเปิดปิดไฟตรงนี้ได้นะครับ สวยครับ ด้วยช่วงนี้ที่มันสั้นลงนะครับ มันให้ง่ายต่อการเข้าถึงซอกเล็กๆครับครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเครื่องเปล่า พร้อมเซ็ตชุดดอกชุดนี้นะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ไม่แถมแบตนะครับ เครื่องเปล่า เป็นสินค้าที่ขายดีครับ ขาดช่วงไปพักนึง ผมสั่งก็รออยู่พักนึงครับ เพราะว่าสินค้าจากทางร้านเขาหมดนะครับ เพิ่งได้เพิ่งมีเข้ามาในร้าน เป็นสินค้าที่ทางร้านบอกว่าช่างเรียกร้องมาก ตัวนี้นะครับ บี แอล Motor นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบกับ DTD หนึ่งห้าหก ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะไม่ brushless ตัวนี้จะเป็น brushless มอเตอร์นะครับ แรงบิด ถือว่าแรงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตัน ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลอง เจาะ แล้วทำคลิปให้ดูกันนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการเจาะเหล็กเจาะไม้ให้ดูนะครับ ครับ ชุดดอกแถมนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ รับชม แล้วก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ